เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มีโอกาสมาขับขี่ Forza เจ็ดห้าศูนย์ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาตามชมกันเลยนะครับ
ทุกคนครับมันประหยัดมากเลยนี่ อันนี้จอดพักครั้งแรกนะ สามสิบสี่จุดสี่ โลลิตรอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถูไถ ไบเกอร์นะครับทริปนี้นะเป็นทริป Exclusive มากนะครับที่ผมจะได้มีโอกาสมาขี่ Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ และ X Adv เจ็ดห้าศูนย์ เป็นโมเดลใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนี่เป็นครั้งแรกตื่นเต้นมากนะครับขอบคุณทาง Honda นะครับที่เชิญผมมาทดสอบในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการป้ายยาไปในตัวนะฮะ <laughs> เนี่ยเนี่ยผมมาดูตัวจริงละ ค่อนข้างแบบสวยนะ สวยเลยนะครับเอา Forza ก่อนแล้วกันก็รถ test ก็จะประมาณสิบกว่าคันนะครับน่าจะได้ test ทีละกลุ่มนะครับไม่ได้ test กันตลอดช่วงในทริปนะครับซึ่งทริปก็จะมีขี่ไปสนามช้างที่บุรีรัมย์นะครับแต่ว่าแบ่งเป็นสองวันก็วันนี้น่าจบที่เขาใหญ่ก่อนนะครับได้ไป test ทางบนเขาทางไหนอีกยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าทาง Honda จัดแผนยังไงบ้างนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาดูรอบคันก่อนนี่นะครับ X Adv นะครับ ที่เปลี่ยนไปเลยนะที่ผมเคยขับตัวก่อนนะประกับแฮนด์นะครับเปลี่ยนไปหมดเลยแล้วก็มีฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็รู้สึกจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับมี Cruise Control เข้ามาให้ด้วยนะ อืม ก็รู้สึกว่า ทุกอย่าง ที่แบบมองภายนอกนะครับก็คล้ายๆเดิมหมดนะครับมีหน้าจอที่เปลี่ยนใหม่นิดนึงนะครับเป็นพวก interface อะไรพวกนี้นะฮะ Forza ก็ประมาณนี้เอ้ย แป๊บนึงนะผมเห็นอะไร โอ้ยมี Type C ชาร์จตรงนี้ด้วยเฮ้ยเพิ่งเห็น เฮ้ยเจ๋งเจ๋งแจ๋วเลยนี่มี Type C ชาร์จตรงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะมี ปิดกันน้ำด้วยเวลาชาร์จโทรศัพท์ง่ายเลย ตรงนี้ก็มีเกะนะครับ แต่เกะ เกะจะไม่มีนะเกะไม่มี ในเกะไม่มีรูชาร์จนะครับ อ่าโอเคปุ่มเหมือนกันหมดเลยนะครับกับ อ่า X Adv นะ เหมือนกันเลยมีแค่ตรงกลางเนี่ยครับที่ แตกต่างไปอ่ะดูใต้เบาะดีกว่า ดูใต้เบาะนิดนึง ใต้เบาะเปิดตรงนี้นะฮะเปิดแล้วก็ขึ้นมา อ๋อมีเสื้อกันฝนให้ด้วย เดี๋ยวเลยใส่หมวกเต็มใบได้ใบหนึ่งชัวร์เลย มีไฟ นี่นี่มีไฟส่องสว่างอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่มีไฟส่องสว่างตรงนี้ด้วยนะครับผมจำได้ว่ามันจะมี ยู เอส บี อยู่ใต้นี้นะแต่ รอบนี้ผมไม่เห็นนะหรือจำผิดวะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ใต้เบาะแต่ว่ามี โช้คค้ำไว้ให้นะค้ำเบาะ แจ๋วเลย ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นพวก Forza Adv จะอยู่ตรงนี้ นะ เปิดง่ายนะครับเป็นที่กดไฟฟ้า อ่ะโอเคคร่าวๆประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวรอพี่ๆเขาบีฟแล้วก็ค่อยไปขี่ดูกันนะครับไป เอาละครับ ตอนนี้ก็วาร์ปมาที่ ทับลานนะครับ ของผมเองนะ ได้คิวขี่ช่วงบ่ายนะครับ ก็ผมได้ขี่ Forza เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ รอบนี้ เดี๋ยวมาลอง test กันดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวได้ขี่กัน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เขาทานข้าวกันก่อน นี่ของผมคันนี้สีเทา
เราได้มาขับขี่ ครั้งแรกนะฮะ สตาร์ทรถแล้ว เข้าเกียร์แล้วไป ตอนนี้อยู่โหมดอะไรไม่รู้อะเดี๋ยวลอง เฮ้ย ชิวขึ้นด้วยด้วยเดี๋ยวนึงนะเราต้องเอาชิวลงก่อนไม่ถนัด ฟึบ อ้าวได้ด้วย เฮ้ย เฟี้ยว เดี๋ยวนะผม reset trip ไม่ถูกเลยเนี่ยไม่รู้ว่าประหยัดเท่าไหร่ไปเดี๋ยวลองขี่ไปก่อน ถามว่าหนักไหมมันก็ไม่ได้หนักมากนะเนี่ย เดี๋ยวเขาจะพาถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะครับ คุณครับอ่ะเดี๋ยวเรามาปรับ Display Lighting Auto Display Type อันนี้อันนี้มันมีหลายแบบอะปรับได้สามโหมด Background เราใช้ Black แล้วกันเราชอบใช้ Black โอเค เดี๋ยวเราเปิด ฟังก์ชันที่ หน้าจอด้านล่างให้หมดเลยนะ ก็เปิดหมดแล้วนี่หว่า โอ้มันมันเยอะมากครับเดี๋ยวผมขอเวลาศึกษาหน่อยแล้วกันถ้าสมมติว่าถ้าเราได้รถมาใช้เองจริงนะเดี๋ยวก็คงมาศึกษาให้ละเอียดก่อนแล้วก็จะรีวิวว่ามันมีหลายโหมดนะครับมีโหมดสปอร์ตเดี๋ยวเราใช้ standard ดูกัน ผมรู้สึกว่ารถเบานะ เบาะรู้สึกนั่งได้ไกลกว่า Forza กว่า เอ ดี วี นะคนตัวสูงนี่เหมาะมากเลยนะผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับก็ถือว่าไม่ได้คล่อมยากอะไรนะ traction ทำงานไวมากเมื่อกี้ แต่ว่าคนก่อนขับมานะครับยี่สิบเจ็ดโลลิตรนะสี่ร้อยโลแล้วอะที่เขาขี่กันมาเดี๋ยวมาลองดูนะครับถ้ายี่สิบเจ็ดโลลิตรนี่คือ เท่าสามร้อยผมเลยนะ <laughs> เท่า เอ ดี วี สามห้าศูนย์เลยนะเนี่ย พี่เฟิร์นสูงเท่าไหร่นะครับ
ร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ร้อยหกสิบเจ็ด อ๋อลงได้เลย
ได้สบาย
โอเคเลยนะ สุดยอด
คุมแล้วก็สบายค่ะ
โอเค ช่วงล่างนี่ออกนุ่มๆนะครับออกนุ่มๆใช้ได้เลยข้างๆเราก็คือพี่เบนซ์พี่เบนซ์ดีบิ๊กไบค์นะฮะพี่เบนซ์ได้ขี่ เอ็กซ์ เอ ดี วี นะครับถามว่าเครื่องแรงไหมแรงนะครับแรงแต่ว่าโหมด standard เนี่ยมันจะไม่ได้ปล่อยพลังเยอะเท่าไหร่นะในความรู้สึก เดี๋ยวลองเปลี่ยนสปอร์ตดีกว่า นี่ สปอร์ตนี่รู้เรื่องเลย ผมว่าชิลเนี่ยกำลังดีนะความสูง เออทุกคนผมเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเราวิ่งประมาณเนี่ยแปดสิบถึงร้อยหนึ่งเนี่ย ประมาณเนี้ย มันอยู่ประมาณสามสิบโลลิตรนะครับ ซึ่งแอบเซอร์ไพรส์ดีนะ โห สามเอ็ดโลลิตร วิ่งตามขบวนนะเนี่ย ใช้ได้อะเนี่ย ใช้ได้เลย ประหยัดกว่าประหยัดกว่า เอ ดี วี ผมอีก <laughs> เรื่องจังหวะขึ้นเขาไม่ต้องห่วงเลย มันชูดขึ้นแบบสบายมากเลย แต่มีบางจังหวะที่แบบขึ้นเขานะ แล้วเราเปิดคันเร่งเยอะๆอะไรเงี้ย มันจะไม่ change เกียร์ให้ เราต้องกด change เนาะ เหมือนมัน save รอบให้แบบรถประหยัดน้ำมันไว้อะไรประมาณนี้อันนี้ในโหมด standard นะ ถ้าโหมดสปอร์ตยังไม่ลอง ตอนนี้ก็เข้ามาทาง เขาใหญ่แล้วนะ วังน้ำเขียวเออครับ โอ้ถ้าเรา มาเล่นโค้งนะครับ แบบเนี่ยถนนรองอย่างเงี้ย ลองใช้โหมดสปอร์ตผมว่าตอบโจทย์มากเลย engine เยอะมาก ถ้าเทียบกับสกูตเตอร์ที่ผมขี่นี่แบบคนละ feel เลย เราสามารถ shift เกียร์ได้นะครับเนี่ยอันนี้เพิ่มครับสี่ห้า แล้วก็ลดด้านล่างนะครับสี่สาม เอาจริงก็มันนะ มันเลยแหละ อ่ะ อันนี้นะครับที่ผมขี่มา สามสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ ขับได้ ยี่สิบเก้าจุดห้า โลลิตร แล้วเรากดคันเร่งค่อนข้างเยอะนะ ในจังหวะชูดขึ้นเขาบ้าง ชูดแซงบ้างอะ ถ้าวิ่งแบบสไตล์ผมนะ น่าจะ สามสิบ บวกๆอยู่ เอาไว้แบบถ้าได้มีโอกาสวิ่งแบบคนเดียวนะ เดี๋ยวค่อยลองทำดูนะครับ ไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวเขาจะพาไปถ่ายรูปอ่างเก็บน้ำอะไรสักอย่างเนอะ อ๋อวิวค่อนข้างสวยนะครับเส้นนี้ อันนี้ผมอยู่ในโหมด standard นะครับ เนี่ยสมมุติว่าเราเบรก เราจะชะลอความเร็วเราสามารถกด shift ได้เลยเนี่ย shift ตรงนิ้วโป้งนี่นะนี่นี่ตรงนี้ อ่ากดชึบชึบเนี่ยสองสี่แล้วมันเนี่ยมันตอบสนองเลยนะ ก็ถือว่าสนุกนะครับ เดี๋ยวมีพรุ่งนี้ได้ขี่อีกวันหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นทางเข้าที่พักเรานะครับ
เดี๋ยวผมมาเล่นจอให้ดูนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ ตรงนี้มีอุณหภูมิและเวลาบอกตัวจอนะครับ สามารถเปลี่ยน interface ได้ สาม รูปแบบกับ สอง background นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูปุ่มเมนูกัน มาดูว่าเมนูเยอะแค่ไหนนะครับ อันนี้ปรับ shield ขึ้นลงนะครับ อันนี้ขึ้นอันนี้ลง มันจะไม่มีปุ่มแบบแยกโดยเฉพาะ รถวิ่งก็สามารถปรับได้เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูตั้งค่าก่อน ผมจะบอกว่าเมนูตั้งค่านี่เยอะมากนะฮะ นี่ Ride Mode นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเซตค่า User Mode นะครับ ตัว Forza เนี่ยมันจะมี ห้า โหมดนะครับ Lane Standard Sport User อีก สอง นะครับ อันนี้ก็จะปรับได้ Power Traction ปิดอะไรพวกเนี้ย Engine Brake มันปรับได้ละเอียดมาก ตัวนี้เป็นแสง Shift Point นะฮะ ก็สามารถเลือกรอบได้ว่าให้มัน Shift Point เท่าไหร่ มันจะเป็นแบบกระพริบกระพริบกระพริบอะเออ ที่รอบเครื่องประมาณนั้น Self Cancelling อันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไร อันนี้ก็ไม่แน่ใจ Auto Reset Trip A อันนี้ไม่มั่นใจว่ามัน Auto Set ยังไง อาจจะเป็น Auto Set ตอนดับเครื่องหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะ อันนี้ก็คือฟังก์ชันนะครับ ด้านนี้เป็น Display อ่ะที่ผมบอกเราสามารถปรับแสงจอเนี่ยเป็น Auto หรือ Manual ก็ได้นะครับ อันนี้แสบตาไปเป็น Auto ดีกว่า แล้วก็ Background เนี่ยมันสามารถปรับได้ auto แล้วก็ปรับเลือกโทนได้นะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นโหมด black เอาก็คือเป็นโหมดสีดำ ซึ่งผมชอบสีดำมันไม่ค่อยแสบตานะครับกลับไปเมนูปึ๊บ Display เป็น bar เป็น Circle แล้วก็เป็น Simple นะครับ เหมือน Forza ที่ผมรีวิวเลย Forza สามห้าศูนย์ นะครับ อันนี้มาดูกัน Circle Circle ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมลงขาตั้งเดี่ยว นี่ ลงขาตั้งเดี่ยวก็มีสัญลักษณ์บอก อ่า โอเค มีอะไรอีกสำหรับ Display Favorite Info นะครับ มันจะมีการดูค่า สอง แบบนะครับ คือดูแบบตรงนี้ แล้วก็ดูแบบตรงนี้ข้างๆนะครับ เราสามารถปิดเปิดให้มันโชว์ในหน้าจอได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมติ๊กให้หมด เปิดให้หมด นี่ที่ผมตั้งก็คือตรงนี้นะครับ บรรทัดล่างสุดนะอ่ะเดี๋ยวทำให้ดู ดูนะ มีทุกค่าที่ผมเปิดไว้นะอันนี้ค่าเฉลี่ย real time นะครับ Trip A อ่า อันนี้จำนวนน้ำมันที่ใช้ไปใน Trip A สิบแปดจุดหก ลิตร อันนี้ค่าเฉลี่ย สี่จุดหนึ่ง ลิตรต่อร้อยกิโลนะครับ ตรงนี้มันดูยากเราก็สามารถตั้งได้อีกนะอ่ะเดี๋ยวผมตั้งให้ดู อ่ะอยู่ที่ General นะครับ อยู่ที่ Unit นะ แล้วก็เราสามารถปรับได้เลยเป็นกิโลเมตรต่อลิตร หรือว่าเป็นลิตรต่อร้อยกิโลนะครับ ไอตัว speed เหมือนกันเราสามารถปรับได้เป็นไมล์หรือว่าเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ปรับให้ดูง่ายเป็นกิโลเมตรต่อลิตรละกัน คันนี้นะขี่ ยี่สิบสี่จุดสอง โลลิตรนะครับ ของผมมันตอนขี่มันได้ สามสิบ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้กระแทกคันเร่งนะ นี่ trip B ประมาณนี้นะครับ นี่ average speed อ่ะอันนี้ blank นะครับ blank ก็คือปิดไปเลยอ๋อตรงนี้เป็น cruise นะครับ นี่นี่เพิ่งเห็นเหมือนกัน ตอนขี่ไม่ได้สังเกตอ่ะเปลี่ยนภาษาได้นะครับ ไม่มีภาษาไทยนะครับ มี restore default นะครับ แล้วก็ Bluetooth pairing ก็คือมันมี Road Sync นั่นเอง แต่ Road Sync ยังไม่มีโอกาสได้ใช้เลย ไม่มีเวลานะฮะ ประมาณนี้ คือคำสั่งเยอะมากครับ ไฟ อ่ะ ดูไฟสูง เดี๋ยวมาดูสัญลักษณ์โหมดกันนะครับ อันนี้โหมดนะ นี่มันจะอยู่ตรงนี้เลย อันนี้คือโหมด standard นะฮะ ถ้าเรากดเปลี่ยนโหมดปุ๊บเนี่ย ไอ้ที่มันจะมีขีดๆนี่คือความเร็วนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ต เปลี่ยนอีก เป็น rain นะครับ rain ตัวนี้ก็คือมันจะให้ power น้อยมาก เราเช็คได้ว่ามันให้อะไรยังไงบ้างนี่นะครับ Rain power แค่หนึ่งขีด Engine Brake หนึ่งขีด ตัว D นี่ไม่มั่นใจว่าเป็นเรื่องเกียร์หรือเปล่า เหมือนมัน feel ประมาณเปลี่ยนเกียร์เร็วขึ้น อะไรประมาณนั้นอะ แต่ว่า traction เนี่ยเปิดเต็มสามเลยนะ เดี๋ยวมาดูโหมดสปอร์ตนะ โหมดสปอร์ตปึ๊บปึ๊บนี่โหมดสปอร์ต power เต็มเลยนะฮะ แล้วก็ engine brake เต็ม traction ก็เหลือขีดหนึ่งนะครับ ปล่อยให้ฟรีทิ้งได้นิดนึง ประมาณนั้นนะครับ มีบอกทุกอย่าง อันนี้ rain user ก็แล้วแต่ว่าเราจะตั้งนะครับ ตั้งได้หมดนะครับ ปรับได้หมด ก็เผื่อใครแบบเอออยากปิด traction อะไรเงี้ย เราก็สามารถเซตค่าที่โหมด user ไว้ก็ได้นะครับ มีอะไรอีกไหมสำหรับหน้าจอ ผมว่าก็เยอะแล้วนะเนี่ย ไอตัวดาวก็คือ favorite นะครับ สมมุติว่า กดค้างปุ๊บมันจะไปที่เราตั้งค่าไว้ ที่โรงงานเซตมาก็คือจะเป็นชิลไฟฟ้านะครับ อ่า ตอนขี่อ่ะ มันก็ขึ้นเยอะนะ ถือว่าตัดลมได้ดีเลยสำหรับผมอ่ะ สูงนะ สูงเลย มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นแล้วชอบก็คือเรื่อง service นี่นะครับ service เนี่ยก็มี maintenance นะฮะ มีบอก oil change ด้วยนะ เราสามารถตั้งค่าว่าเออให้มันเตือนอีกกี่กิโล วันที่เราก็เซตได้ด้วยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย จูน พันโลอะไรเงี้ยก็เซตได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็น service ทั่วไปนะครับ คือใครขี้เกียจจดนะครับ เราให้รถบันทึกไว้เลยดีมากเลย อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ อันนี้อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ แล้วก็มี warning info นะครับ แจ้งเตือนโค้ดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย มีด้วย นี่นี่นะครับ ที่เราเซตไว้ June สองพันยี่สิบห้า นะครับ มันก็มาขึ้นตรงนี้ ระยะทาง หนึ่งพัน โล equipment นะฮะ เขาให้ heat grip มาด้วย แล้วก็ fog น่าจะเป็นไฟสปอตไลท์ แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่ option นี้มาให้นะ ประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดของจอ น่าจะเยอะอยู่นะ <laughs> นี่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  ใต้เบาะเขาไฟสว่างมาก ไฟโคตรสว่างเลย อันนี้เสื้อกันฝนที่ทางทีม เขาเตรียมไว้ให้นะครับ ตรงนี้เขาก็มีบอกอ่าพวกลมยาง มีคนซ้อน ยางหน้ายางหลังเป็นยังไง เติมเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เขาแนะนำนะครับ มีระยะโซ่ด้วย กล่องนี้บรรจุน้ำหนักได้ไม่เกิน ห้า กิโลนะครับ ก็คือใต้ U-box นี่แหละ ถ้าสมมุติว่าเราปิดกุญแจนะ สมมุตินะ ไฟใต้ U-box ก็จะดับ ไม่ดับ แสดงว่าเปิด U-box ปุ๊บไฟติดหมดเลยดิ ถ้างั้น ต่อให้ไม่เปิดเครื่องไฟก็ติด อันเนี้ย อันเนี้ยเราจะพับเบาะก่อนนะ พับเบาะ ปิดเบาะนะครับ อันนี้ไม่ได้เปิดเครื่องนะ นี่นะ กดเปิดเบาะ ปึ๊ โอเค ไฟใต้เบาะไม่ได้อิงกับสวิตช์ on off นะ ตอนกลางวันนะ ผมสังเกตว่าไฟตัวเนี้ยมันจะเป็นไฟ daylight ที่ติดตอนกลางวันนะ แล้วก็ไฟหน้ามันจะไม่ติดนะครับ พอตกกลางคืนเนี่ย แสงน้อยๆเนี่ย ไฟหน้ามันก็จะถูกเปิดออกมานะครับ คู่นอกไฟต่ำนะครับ แล้วก็จะมีตรงกลางเป็นไฟสูง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บนึง อันนี้ตรงกลางเป็นไฟสูงนะครับ สว่างอยู่นะ ยังไม่ลองขี่กลางคืนแบบจริงจังนะครับ ตรงประกับแฮนด์นะครับ ตรงนี้เขาก็จะมี ambient light เอาไว้คำปุ่มได้นะครับ กดขึ้นกดลงอะไรพวกนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นไฟตรง เรียกอะไร ตรงเลื่อนตำแหน่งเกียร์นะครับ เลือกเกียร์ สำหรับ Forza เจ็ดห้าศูนย์ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลองหาโอกาสขี่ เอ็กซ์ เอ ดี วี ดู จะได้เปรียบเทียบ แล้วก็ชั่งดูว่าเออผมชอบสไตล์ไหน ได้ขี่ Forza ครั้งแรกนี่คือแบบชอบอยู่นะ ชอบเลย แต่อยากลอง feeling เอ็กซ์ เอ ดี วี ด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราได้ขี่ Forza อีกรอบหนึ่งนะครับ ในสำหรับวันนี้ แล้วก็ยังไงผมก็จะหาจังหวะขี่ เอ็กซ์ เอ ดี วี ให้ได้นะครับ เพราะว่ามีโอกาสครั้งเดียวนะที่จะได้ขี่นะ ไม่งั้นก็ต้องซื้อเลย
นะครับ เดี๋ยวเราพารถไปเติมน้ำมันก่อน มันมีปิดเปิดไฟหน้านะ ผมยังทำไม่เป็นเลย อ่ะ นี่ไง มันอัตโนมัติจริงด้วย ไฟเขียวๆขึ้นที่หน้าจอก็คือมันจะเป็นแค่ daylight แล้วนะครับ อุ๊ย อันนี้แบทแลกนะครับ อันนี้พีเรลลี่ ด้านหน้าเรานะครับ ก็คือแพรนะครับ น้องแพร แล้วก็พี่จอนนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้กับคันเมื่อวานที่ผมขี่คนละคันกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเซตนิดนึง ซิวีแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ สามสิบ โลลิตรเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อวานนะผมขี่ได้ สามสิบ อ่ะ โอเค เซตไว้ละ เมื่อกี้ที่เติมน้ำมันที่ขี่มากันเรื่อยๆเนี่ย มันขึ้นมา สามสิบห้า โลลิตรอะ โคตรเวอร์ แต่ว่าขี่แบบเรื่อยๆนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เดี๋ยวมาดูระยะยาวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวขี่ประมาณร้อยกว่าโล ผมก็ต้องสลับละ สลับไปนั่งรถตู้ละ ให้อีกกลุ่มหนึ่งมาขี่ ถ้าขี่เรื่อยๆมันประหยัดมากเลยนะเนี่ย น่ามาใช้แทนสามร้อย ดูความเร็วที่เราใช้นะ ก็ประมาณเนี้ย เก้าสิบ ร้อยหนึ่ง แต่ส่วนมากจะอยู่ร้อยหนึ่งนะ ยังอยู่ สามสิบสามจุดแปด อ่ะ โอ้โห สูสีกับคลาสสามร้อยเลยเนี่ย ขยับดีไหมนะ <laughs> แล้วมันขี่ดีด้วย เนี่ย shift เกียร์ได้ ผมลอง set cruise control นะครับ เราสามารถปรับเพิ่มลดตรงนี้ได้นะความเร็ว แต่อันนี้มันไม่ได้เป็นเหมือนรถยนต์ที่แบบข้างหน้าลดความเร็วแล้วมันจะลดด้วยนะ นี่นะผมไม่ได้บิดคันเร่งนะ เราคาคันเร่งอยู่ที่ร้อยหกนะครับ สมมุติถ้าเราตัด cruise นั้นเราสามารถบิดแฮนด์กลับอย่างนี้ อันนี้คือตัดละ เราสามารถกำเบรกเพื่อตัดก็ได้นะครับ ไปเปิด set set ไว้ที่ร้อยสิบห้า ร้อยสิบหก ร้อยยี่สิบ นะ เจ๋ง ตัดครับ ตัด cruise โอเค เรียบร้อย ปิดระบบ นิ้วโป้งขวา อ่ะ เรียบร้อย เห็นไหม ตรงนี้ดับไปละ มันต้องใช้ตอนรถโล่งๆนะครับ ตอนนี้วิ่งมา สี่สิบสี่ กิโลแล้วนะครับ เราเริ่มใช้ความเร็วที่สูงขึ้นอีกแล้วนะฮะ ก็ยังอยู่ สามสิบสี่ โลลิตรอ่ะ <laughs> โคตรชอบ ผมว่า สามสิบ ก็เยอะแล้วนะ นี่ สามสิบสี่ เลยนะ สามสาม สามสี่ นี่แบบโหดมากเลยนะ แต่ด้วยตัวผมเองอ่ะ ไม่ได้ขี่เร็วขนาดนั้นหรอก ปกติก็จะขี่อยู่ประมาณ ร้อยสิบ ประมาณเนี้ย ที่ผมชอบขี่นะ พอเข้ามาที่ร่มเนี่ย ตัวไฟหน้าจะติดเองอัตโนมัติเลยนะทุกคนครับ มันประหยัดมากเลยนี่ อันนี้จอดพักครั้งแรกนะ เจ็ดสิบหก โลนะ นี่ เจ็ดสิบหก โลนะครับ สามสิบสี่จุดสี่ โลลิตรอ่ะคือผมรู้สึกว่า รถอะรอบต้นอะไม่ค่อยได้จัดจ้านเท่าไหร่นะครับ พอรอบปลายนี่คือแบบโอ้โหกระชากแบบรุนแรงมากนะครับ ปลายแบบท้ายแรงมากเดินหนักมาก ตอนนี้เรามาลองใช้โหมด M นะครับ แมนนวลนะฮะ ต้องปรับเกียร์ผ่านนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับ นิ้วโป้งคือลบนะ อยู่ด้านล่างตรงนี้ บวกคือตรงนี้ เพิ่มเกียร์นี่นะครับ สี่ ห้า หก ประมาณนี้ โคตรแรงอะช่วงท้ายนี่แบบ torque มาเยอะมาก ดูนะ ตอนนี้เปิดไปที่ หกพัน รอบ โอ้
และนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมได้ขับขี่ Forza เจ็ดห้าศูนย์ ด้วยที่ว่ามีพี่ๆสื่อหลายท่านนะครับมากันเยอะทำให้เรามีเวลารีวิวได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเอาไว้มีโอกาสนะครับถ้าผมได้ขี่รถอีกผมจะรีวิวแบบจัดเต็มให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมก็หวังว่าข้อมูลตัวนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ Forza เจ็ดห้าศูนย์ สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ